มาแล้วค่ะ ข่าวสารสาระสิทธิประโยชน์จากทางภาครัฐสำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนทุกท่านนะคะแอดมินก็เอามาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะคะ จะเป็นข่าวอะไรนั้นเราก็ไปรับชมกันเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ท่านจะได้รับชมรับฟังข่าวสารใหม่ๆต่อไปนะคะแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะ
เคาะแล้วทบทวนสิทธิเยียวยามาตรา 33 มาตรา 39 มาตรา 40 ลุ้นตรวจสอบสิทธิ์รับเงินเข้าพร้อมเพย์เตือน 200,000 คนเช็คบัญชีด่วน กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังข่าวสารกันนะคะก็มาพบกับแอดมินในวันที่ 22 ตุลาคมนะคะวันนี้ทางช่องก็จะมาอัปเดตข่าวสารสิทธิประโยชน์จากทางประกันสังคมมาตรา 33 มาตรา 39 มาตรา 40 ให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันนะคะ เราก็ไปเข้าเนื้อหากันต่อเลยค่ะ คัดกรองแล้วกลุ่มทบทวนสิทธิเยียวยามาตรา 33 มาตรา 39 มาตรา 40 บ.ประกันสังคมเคาะรายชื่อเตรียมเปิดตรวจสอบสิทธิเยียวยาทาง www กลุ่มเก็บตกรับเงินเข้าทุกวันพฤหัสบดี ความคืบหน้าการเยียวยาโควิดเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 หลังจากสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานจ่ายเงินเยียวยาผู้ประกันตนที่ได้รับสิทธิ์เยียวยาโควิดทั้ง 29 จังหวัดไปแล้ว ล่าสุด PPTV New Media ตรวจสอบข้อมูลไปยังสำนักงานประกันสังคมนางสาวลัดดาแซ่ลี้โฆษกสำนักงานประกันสังคมเผยว่ายังมีกลุ่มเก็บตก ได้รับสิทธิ์เยียวยาแต่โอนเงินไม่เข้าบัญชีพร้อมเพย์อีกกว่า 200,000 ราย นางสาวลัดดาเผยว่ายังมีผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 ที่ได้รับสิทธิ์เยียวยาตั้งแต่ 5,000 ถึง 10,000 บาทอีกประมาณ 200,000 รายที่สำนักงานประกันสังคมไม่สามารถโอนเงินเยียวยาให้ได้ สำนักงานประกันสังคมจะโอนเงินเยียวยาเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนของผู้ได้รับสิทธิ์โดยชื่อสกุลต้องตรงกับข้อมูลของสำนักงานประกันสังคมด้วย ปัญหาโอนเงินไม่เข้า 1. ไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนแต่ผูกกับหมายเลขโทรศัพท์ 2. เลขบัตรประชาชนที่ผูกพร้อมเพย์ต้องเป็นของผู้ได้รับสิทธิ์เท่านั้น 3. บัญชีที่ผูกพร้อมเพย์ถูกปิดเพราะไม่เคลื่อนไหวนาน 4. ชื่อสกุลเจ้าของบัญชีไม่ตรงกับชื่อผู้ได้รับสิทธิ์เยียวยา สำนักงานประกันสังคมจะโอนเงินเยียวยาให้จนกว่าจะได้รับทุกวันพฤหัสบดีเว้นวันหยุดราชการจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 ขอให้รีบตรวจสอบบัญชีพร้อมเพย์ให้ถูกต้อง โฆษกสำนักงานประกันสังคมเผยว่ามีผู้ประกันตนมาตรา 33 ทั้งนายจ้างและลูกจ้างผู้ประกันตนมาตรา 39 และผู้ประกันตนมาตรา 40 ยื่นทบทวนสิทธิ์เยียวยาเข้ามาจำนวนมากและเมื่อวันที่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมาคณะกรรมการของสำนักงานประกันสังคมได้พิจารณาการทบทวนสิทธิ์เยียวยารอบแรกแล้วมีทั้งผู้ได้รับสิทธิ์และผู้ที่ไม่ผ่านการทบทวนสิทธิ์โดยกลุ่มที่ไม่ผ่านส่วนใหญ่ไม่มีคุณสมบัติเช่นกลุ่มอาชีพไม่ได้อยู่ใน 9 กลุ่มกิจการหรืออยู่นอกพื้นที่ 29 จังหวัดสีแดงเข้มกลุ่มนี้ก็ยื่นทบทวนสิทธิ์เยียวยาเข้ามาแต่พิจารณาคัดลอกแล้ว โฆษกสำนักงานประกันสังคมเผยว่าในปลายสัปดาห์หน้าปลายเดือนตุลาคมผู้ที่ยื่นทบทวนสิทธิ์เยียวยาสามารถเข้าตรวจสอบสิทธิ์เยียวยาได้ที่ www ตรวจสอบสิทธิ์เยียวยามาตรา 33 ตรวจสอบสิทธิ์เยียวยานายจ้างมาตรา 33 ตรวจสอบสิทธิ์เยียวยามาตรา 39 ตรวจสอบสิทธิ์เยียวยามาตรา 40 สำหรับผู้ที่ยื่นทบทวนสิทธิ์เยียวยาแล้วคณะกรรมการพิจารณาว่าไม่ได้รับสิทธิ์จะได้รับการแจ้งจากสำนักงานประกันสังคมด้วย อย่างไรก็ตามสามารถยื่นทบทวนสิทธิ์เยียวยาได้ถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2564 นะคะ สรุปก็คือสำนักงานประกันสังคมเปิดยื่นทบทวนสิทธิ์ถึงวันที่ 31 ธันวาคมนะคะและก็จะโอนเงินเยียวยาให้ทุกวันพฤหัสบดีนะคะเว้นวันหยุดราชการนะคะก็ขอให้รีบตรวจสอบบัญชีพร้อมเพย์ให้ถูกต้องนะคะถ้าใครยังทำไม่ถูกต้องก็ทำให้ถูกต้องนะคะถึงจะได้รับเงินโอนเยียวยานะคะคุณผู้ชม ทางช่องก็ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะถ้ามีความคืบหน้าสิทธิประโยชน์เรื่องอันใดทางช่องก็จะเอามาลงเอามาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันอีกนะคะแอดมินก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ